ในชุมชนแออัดที่แคบและอับแสง กลิ่นขยะหมักคลุ้งลอยตลบไปทั่วตรอก หมาจรผอมโซตัวหนึ่ง ก้มหน้าคุ้ยกองเศษอาหารที่เน่าค้างมาหลายวัน น้ำลายหยดไหลตามความหิวโหย มันพยายามคาบเศษกระดูกขึ้นมาเคี้ยว แต่ทันใดนั้น
ไอ้หมาสกปรก ออกไปให้พ้น
เสียงตะโกนดังสะท้อน ไม้ไผ่ถูกสะบัดฟาดกระแทกพื้น จนฝุ่นกระเด็น หมากระโดดหนีสุดแรง ขนฟู หางหดแนบขา มันหอบหายใจแรง ตาละห้อย หันกลับไปมองกองขยะอีกครั้ง เหมือนยังไม่อยากตัดใจจากเศษอาหารที่อาจต่อชีวิตมันได้ คืนนั้น ขณะที่หมาจรยังคงหอบเหนื่อยอยู่ริมตรอกมืด แสงจากตะเกียงน้ำมันส่องให้เห็นเด็กชายตัวเล็กกำลังก้มกินข้าวห่อใบตองเก่าๆ เสียงท้องหมาร้องครางเบาๆดังขึ้น ดวงตาหิวโหยของมันจ้องไปที่ข้าวทีละคำ
หิวใช่ไหม เอาไปสิ
เด็กยื่นมือออกมาอย่างไม่ลังเล หมามองหน้าเขานิ่ง น้ำตาคลอเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆ ก้มลงกินช้าๆ เหมือนกลัวว่าอาหารคำนี้จะหายไปจากปาก จากวินาทีนั้น ความอบอุ่นเล็กๆ ได้เริ่มก่อตัวขึ้น ท่ามกลางความโหดร้ายของชุมชน ยามเช้าในชุมชนแออัด แสงแดดลอดเข้ามาตามร่องไม้ผุพัง บ้านเรือนปลูกติดกันแน่น ราวกับจะทับซ้อนกัน เสียงคนตะโกนซื้อขายกับกลิ่นอาหารเจือควันดำจากเตาแก๊สเก่าๆ คลุ้งไปทั่ว เส้นสายไฟพันกันยุ่งเหยิง ห้อยต่ำเหนือศีรษะ ตะเกียงน้ำมันตั้งเรียงรายตามมุมบ้าน ราวกับทุกจุดคือเชื้อไฟที่พร้อมลุกโชนได้ทุกเมื่อ ท่ามกลางบรรยากาศอันเปราะบางนี้ หมากับเด็กชายเพิ่งจะเริ่มสร้างมิตรภาพอันเล็กน้อย ที่ไม่รู้เลยว่ากำลังอยู่ใต้เงาของภัยร้าย เย็นวันหนึ่ง ขณะที่เด็กชายกำลังนั่งลูบหัวหมาอยู่ข้างทาง เสียงหัวเราะเย้ยหยันดังแทรกเข้ามา กลุ่มวัยรุ่นถือขวดเบียร์ในมือเดินโซเซเข้ามาใกล้
<laughs> ปาหินมันเลย
ก้อนหินก้อนแรกกระแทกพื้นเสียงดัง อีกก้อนพุ่งเฉียดตัวหมา มันสะดุ้งถอยหลัง หูตก หางจุก เสียงหัวเราะดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ทันใดนั้น
หยุดนะ อย่ามาแกล้งมัน
เด็กชายยืนกางแขนบังไว้แน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความกล้า หมาเห่าเสียงต่ำข้างๆ ราวกับร่วมปกป้อง วินาทีนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างเด็กกับหมาได้เชื่อมแน่นแฟ้นขึ้นด้วยไฟแห่งการปกป้อง ค่ำคืนอับชื้นคลี่คลุมชุมชน กลุ่มชายเมาเดินลากเท้าผ่านตรอกแคบ เสียงหัวเราะดังสะท้อนผนังไม้ มือหนึ่งคีบบุหรี่ที่ใกล้มอด และเมื่อควันสุดท้ายจางหาย ก้นบุหรี่ก็ถูกสะบัดลงบนกองขยะกองโต เศษผ้าขาดรุ่งริ่ง ดูดซับประกายไฟเล็กๆ ไฟสีส้มค่อยๆ ลามทีละเส้น ควันบางเบาลอยขึ้น คลอเคล้ากับกลิ่นเน่าเหม็นของเศษอาหาร ไม่มีใครสนใจ นอกจากหมาจรผอมโซที่หันไปมองดวงตาของมันสะท้อนเปลวไฟเล็กๆ ราวกับสัมผัสได้ถึงหายนะที่กำลังจะมา เสียงแตกดังปะทุ เปลวไฟจากกองขยะลุกพรึบ พัดลามไปตามไม้เก่าที่ต่อเชื่อมเป็นบ้านเรือน ควันดำหนาทึบเริ่มคลุ้งขึ้นฟ้า เสียงคนตะโกนโหกเวกดังไปทั่วตรอกแคบ
ไฟไหม้ ไฟไหม้แล้วโว้ย
เด็กชายสะดุ้งโผเข้ากอดหมา ผู้คนวิ่งแตกตื่น ชนกันล้มระเนระนาด หมาจรเห่าเสียงดังลั่นท่ามกลางเปลวไฟที่สะท้อนในดวงตา นี่คือการเริ่มต้นของหายนะ ที่จะกวาดกลืนทั้งชุมชนไปอย่างรวดเร็ว เปลวไฟลุกลามรวดเร็ว หลังคาบ้านไม้แตกเสียงดังเปรี้ยเปรี้ย เด็กชายถูกแม่คว้ามือ ดึงวิ่งไปตามซอยแคบที่เต็มไปด้วยควันหนาทึบ
วิ่งลูกอย่าหยุด วิ่งเร็ว
หมาเห่าตามหลังดังลั่น วิ่งเคียงข้างฝูงชนที่เบียดเสียด คนบางคนผลักเด็กและหมาให้หลบไปข้างทาง เสียงร้องไห้ปนเสียงร้องตะโกนดังระงม เด็กชายหอบหายใจแรง หันไปมองหมาด้วยดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว แต่ยังมีประกายเล็กๆของความเชื่อใจ เหมือนบอกว่า เราจะรอดไปด้วยกัน ผู้คนเบียดเสียดแย่งกันหนีไปตามตรอกแคบ เสียงกรีดร้องดังระงมท่ามกลางควันหนาทึบที่บดบังทุกทางหนี เด็กชายกอดคอหมาแน่น พยายามดันตัวเองฝ่าฝูงชนไปข้างหน้า
อย่าพามันมาด้วย มันเกะกะ ออกไป
มือผู้ใหญ่บางคนผลักหมาจนล้มกระแทกพื้น เสียงไอจากเด็กและกลิ่นควันเผาไม้เข้มขึ้นทุกที หมาพยายามลุกขึ้นสะบัดขนที่เปื้อนเขม่าแล้ววิ่งกลับไปเคียงข้างเด็กอีกครั้ง
ไม่ มันต้องไปกับผม
สำหรับเด็กชายตะโกนทั้งน้ำตา เสียงหมาเห่าดังก้องท่ามกลางเปลวไฟที่กำลังล้อมเข้ามาใกล้ขึ้นทุกวินาที ฝูงชนไหลทะลักไปสู่สะพานไม้เก่าที่ทอดข้ามคลองน้ำดำคลุ้งกลิ่นเหม็น แรงเหยียบย่ำหลายสิบคู่เท้าทำให้สะพานสั่นสะท้าน เด็กชายกับแม่ถูกเบียดดันขึ้นไปตรงกลางสะพาน ขณะที่ไฟลุกโหมด้านหลังไล่จี้มาใกล้ จังหวะต่อมา เสียงไม้หักดังเปรี้ย พื้นสะพานทรุดตัว คนกรีดร้องร่างตกกระแทกน้ำเสียงดังตูม เด็กชายเสียหลัก ร่างเอียงจะตกตามไปด้วย แต่ทันใดนั้น หมาจรผอมโซกระโจนเข้ากัดแขนเสื้อของเด็กไว้เต็มแรง ร่างเล็กถูกดึงกลับขึ้นมาบนสะพานอีกครั้ง เด็กหอบหายใจน้ำตาคลอเบ้า ขณะมองหมาด้วยสายตาตื้นตันปนหวาดกลัว หลังจากรอดพ้นสะพานไม้ที่พังถล่ม เด็กชาย แม่ และหมา ต้องมุดเข้าไปในซอยเล็กแคบที่มีเพียงแสงไฟลุกโชนสะท้อนผนังไม้ทั้งสองด้าน เปลวไฟลามขนาบทั้งซ้ายและขวา แผดเผาจนไม้แตกเสียงดังเปรี้ยเปรี้ย เด็กชายอายขอกแขกจากควัน แม่โอบดึงลูกแนบอก พยายามก้าวไปข้างหน้าทีละก้าว ขณะที่หมาเห่าเสียงต่ำ แสดงท่าทีคุ้มกันราวกับพร้อมสู้กับไฟที่กำลังล้อมเข้ามา ซอยนั้นเหมือนกลายเป็นอุโมงค์แห่งเปลวเพลิง ทุกลมหายใจช่างหนักอึ้ง แต่ทั้งสามก็ยังฝืนเดินฝ่าไปด้วยแรงศรัทธาเพียงอย่างเดียวว่า อีกฟากต้องมีทางรอด วิ่งสุดซอย แต่ข้างหน้ากลับเป็นกำแพงไม้สูงขวางตายตัว เปลวไฟด้านหลังลามเข้ามาใกล้จนได้ยินเสียงไม้แตกดังเปรี้ยๆ ควันดำหนาทึบพัดย้อนกลับมา กลืนเอาลมหายใจของทุกคนไปทีละน้อย หมาจรหมุนวนกระทืบเท้าลงพื้นสองสามครั้ง ราวกับกำลังหารอยรั่วเล็กๆ เพื่อพาทุกคนออกไปให้ได้
แม่ เราจะไปทางไหน ผมหายใจไม่ออก
อดทนไว้ลูก ก้มหน้าปิดจมูกไว้ก่อน เดี๋ยวแม่หาทาง
ควันกลืนแสงจนโลกมืดแคบลงเหลือเพียงเงาของสามชีวิตติดกับกำแพงไม้ เสียงคนไกลๆตะโกนขอความช่วยเหลือ สลับกับเสียงถังบางอย่างระเบิดเบาๆอยู่ลึกเข้าไปในชุมชน หมาหยุดนิ่งหน้าผิวไม้ที่ปริแตกตรงมุมล่าง มันเริ่มใช้เขี้ยวกัดลงไป กึก กึก เลือดซึมที่มุมปากแต่ยังไม่ยอมหยุด หมาจรยังคงกัดไม้ไม่หยุด จนเศษไม้เก่าค่อยๆ แตกออกเป็นช่องเล็กๆ แค่พอให้เด็กมุดผ่านได้ ควันหนาทึบไหลทะลักเข้ามา เด็กชายสำลักน้ำตาเล็ด แม่รีบประคองลูกเข้าหาช่องนั้นทันที
เร็วเข้า มุดออกไปลูก อย่าหยุด
เด็กชายก้มตัวลง คลานฝ่าควันออกไปทางช่องไม้เล็กๆ หมายืนหอบหนัก ปากเต็มไปด้วยเลือดและเศษไม้ติดฟัน แต่แววตายังแน่วแน่ มันดันหลังเด็กอย่างระมัดระวัง ราวกับกำลังส่งเจ้าของใหม่ไปสู่ทางรอดที่แสนเปราะบาง
ผมออกมาได้แล้วแม่
เสียงนั้นทำให้หมาเห่าแผ่วเบา เหมือนยิ้มทั้งที่ร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลและควันไฟโอบล้อม เด็กชายกับแม่สามารถลอดออกมาทางช่องไม้แคบๆได้ แต่หมากลับถูกเปลวไฟลวกขนบางส่วนจนไหม้เกรียม มันหอบหายใจแรง ร่างสั่น แต่ยังฝืนวิ่งตามสองแม่ลูกมาอย่างหมดแรง เด็กชายก้มลงลูบหัวมันด้วยน้ำตาคลอเบ้า ราวกับรู้ว่าหมาตัวนี้เพิ่งเสียสละบางสิ่งไปเพื่อให้ตนรอดชีวิต ควันไฟหนาทึบทำให้เด็กเริ่มไอรุนแรง ร่างกายเล็กๆ อ่อนแรงจนเกือบทรุดลง หมากัดชายเสื้อแล้วดึงอย่างแรง เหมือนบังคับให้เด็กก้าวต่อไป แม้ตัวมันเองก็แทบล้ม
ผม ไม่ไหวแล้ว
แม่รีบโอบลูกแน่น แต่ก็ยังวิ่งตามแรงของหมาที่คอยดึงพาออกไปข้างหน้า ภาระของมันหนักเกินไปสำหรับสุนัขผอมโซตัวหนึ่ง แต่หัวใจกลับไม่เคยยอมแพ้ จู่ๆ เสียงระเบิดดังสนั่น ตูม ถังแก๊สในครัวบ้านหนึ่งแตก ไฟพุ่งทะยานขึ้นสูงเหมือนกำแพงเพลิงขวางหน้า เปลวไฟแผดเผาทุกสิ่ง เสียงกรีดร้องดังแข่งกับเสียงเพลิงลุกโหม เด็กชายกับแม่กอดกันแน่น หมาเห่าโหยหวนสุดแรง ราวกับกำลังท้าทายกำแพงเพลิงที่ไม่มีทางเอาชนะได้ เมื่อไม่มีทางไปด้านล่าง พวกเขาถูกบังคับให้หนีขึ้นบันไดไม้เก่าที่โยกคลอน ไปยังชั้นบนของบ้านไม้ที่แคบและร้อนอบอ้าว เปลวไฟโหมล้อมรอบทุกทิศทาง แผ่นไม้ส่งเสียงดังเปรี้ย ราวกับจะพังลงมาได้ทุกเมื่อ เด็กชายร้องไห้สะอึกสะอื้นกอดหมาแน่นจนตัวสั่น แม่ตะโกนสุดเสียงเรียกหาความช่วยเหลือ แต่รอบข้างมีเพียงเสียงไฟลุกโหมคำรามตอบกลับ หลังคาไม้เก่ากรอบเริ่มส่งเสียงลั่น แผ่นไม้ขนาดใหญ่ถล่มลงมาอย่างรุนแรง หมากระโจนขวางทันที ดันเด็กกับแม่ให้กระโดดพ้นออกไป ตัวมันเองกลับถูกไม้ทับจนบาดเจ็บหนัก เลือดซึมเต็มขนเขม่าวไฟคลุ้งปกคลุมร่างที่สั่นเทา สำหรับแม่กับเด็กลอดผ่านช่องกำแพงที่แตกออกได้ทันเวลา แต่หมากลับไม่สามารถตามออกมาได้ ร่างมันติดอยู่ภายในกองไฟที่กำลังโหมล้อมทุกทิศ เด็กชายหันกลับมา เห็นเพื่อนสี่ขากำลังดิ้นรนอยู่ท่ามกลางเพลิง
ไม่ ปล่อยมันไว้ไม่ได้ ปล่อยผมไปช่วยมัน
เด็กชายดิ้นสุดแรง แต่แม่กอดรั้งไว้แน่น น้ำตาไหลพราก หมาที่ติดอยู่ในกองไฟ หยุดดิ้น หันหน้ามาสบตาเด็กเป็นครั้งสุดท้าย มันเงยหัวหอนเสียงยาวโหยหวน ดวงตาสะท้อนทั้งความเจ็บปวด และความรักที่ไม่สิ้นสุด แล้วเปลวไฟก็ค่อยๆ กลืนร่างของมันไป ความเงียบเข้าปกคลุม เหลือเพียงเสียงไฟลุกแตกเปรี้ยเปรี้ยแทนเสียงหัวใจที่แตกสลาย คืนนั้นเด็กชายไม่หลับแม้แต่วินาทีเดียว เขาฟุบหน้าลงกับอกแม่ สะอื้นสะอึกสะอื้นไม่หยุด เปลวไฟยังคงลุกโชนอยู่ด้านหลัง ราวกับตอกย้ำความสูญเสียที่ไม่มีวันหวนกลับ ความเงียบปกคลุม มีเพียงเสียงไฟลามแตกเปรี้ยเปรี้ยและเสียงลมหายใจที่สั่นเครือของเด็กน้อย จนเช้าวันถัดมา ซากชุมชนยังคงกรุ่นควัน ทีมกู้ภัยเดินลุยเถ้าถ่าน พบซากหมาดำเกรียมแนบกับกองไม้ที่ถล่ม เด็กชายยืนเงียบ น้ำตาเอ่อ กอดเศษผ้าขี้ริ้วที่เคยห่มหมาไว้แนบอก แสงอาทิตย์สาดลงบนร่างเล็กๆ นั้น เผยให้เห็นความรักและความสูญเสียที่ฝังลึกในใจตลอดไป
เรื่องราวของเจ้าหมาผอมโซ อาจจะจบลงด้วยเปลวไฟ แต่ความรักและความกล้าหาญที่มันทิ้งไว้ จะยังคงอยู่ในใจของเด็กชายตลอดไป หากคุณซาบซึ้งกับเรื่องนี้ ช่วยกดติดตามเพื่อไม่พลาดนิทานเสียงต่อไปนะคะ ทุกครั้งที่คุณฟังอาจมีอีกหนึ่งหัวใจที่ได้รับความอบอุ่นกลับไป